I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won.
Infinity Cast
I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know?
โอเคครับ สวัสดีครับ นี่คือรายการ Infinity Cast Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาขอความช่วยเหลืออีกครั้งนะครับ เรื่องเกี่ยวกับ Hamachi นั่นเอง โอเค Hamachi มันเป็นอะไรไม่รู้มันติดตั้งไม่ได้นะครับ โอเค มาดูกันเลยนะครับ เป็นไงนะครับ โอเค มาดูกัน ต้องรอนะครับ โอเค เดี๋ยวจะคัดไปตอนที่โหลดได้ครึ่งหนึ่งนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็ได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ โอเค ใช้เวลาประมาณ2นาทีได้นะ ได้ครึ่งหนึ่งนะครับ โอเคครับ มันก็เป็นอย่างนี้นะครับ โอเค ติดตั้งเสร็จมันก็เป็นอย่างนี้นะครับ ติดตั้งได้ครึ่งหนึ่งนะครับ ไม่รู้ทำไงนะครับ เนี่ย ไม่รู้ทำไงนะครับ ใครรู้ว่าช่วยทำคลิปสอนเลยนะครับ โอเคครับ ไม่รู้ว่าทำไงนะครับ ใครรู้ว่าช่วยทำคลิปสอนนะครับ โอเค แล้วคุณจะพูดซ้ำทำไม ไม่เข้าใจนะครับ โอเคครับ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย
I'm an angel with a shotgun, fighting till the war's won.
Infinity Cast Gaming.
I don't care if heaven won't take me back. I'll throw away my faith, babe, just to keep you safe. Don't you know?